กับฟรีนเบคกี้นะครับ เพราะว่าผ่านพ้นไปแล้วนะครับกับงานฟรีนเบคกี้นะครับ fan meeting in Japan นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะ เมื่อสองสาวนะครับ ควงเพื่อนสองซี้นะครับ เพื่อนซี้นะครับ อย่างเฮงและน้ำนะครับ
เอาใหม่ ขออีกทีขออีกที
เมื่อควงนะครับสองเพื่อนซี้นะครับ อย่างเฮงแล้วก็น้ำนะครับ ไปม่วนจอยด้วยกันนะ
อืม
เต็มอิ่มด้วยความประทับใจนะครับ ตลอดทั้งการแสดงนะ และบอกเลยว่านะแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเนี่ยจัดเต็มมากนะคุณผู้ชม ก่อนงานนะด้วยการผุดโปรเจกต์นะครับ ขึ้นจอ แอล อี ดี นะครับที่สามเมืองใหญ่นะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับคุณผู้ชมนี่เลยบอกเลยว่าปังมากนี่
จ้ะ
เรียกว่าอุ่นใจนะเพราะได้เห็นแบบนี้นะ แถมในงานนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่ามีโมเมนต์น่ารักมากมาย แล้วก็ได้รับเสียงกรี๊ดนะครับตลอดทั้งงาน แล้วก็มีอีกหนึ่งช่วงนะครับที่มีการใส่ชุดกิโมโนสุดโมเดิร์นนะขึ้นมาทำการแสดงบอกเลยว่าน่ารักมากมีความโบ๊ะบ้านะครับ แล้วก็มีช่วงอีกช่วงหนึ่งมีควันนะครับเกิดขึ้นด้วยนะ แต่ว่าเหล่าแฟนคลับอะไรเนี้ยก็เป็นห่วงเป็นใยนะนี่
อืมอืม จ้ะ
เห็นแล้วก็บอกว่าญี่ปุ่นก็คือน่าไปนะ เออ
เออ
ส่วนหน้าแฟนคลับนะครับ ชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็น่ารักไม่แพ้กันนะครับ มีการแบบว่าโปรเจกต์เกิดขึ้นด้วยที่ฮอนะ พร้อมใจยกกระดาษขึ้นมา และเขียนภาษาไทยคุณผู้ชมบอกเลยว่า
เออ
เห็นแล้วคือแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ประทับใจนะบอกเลยว่า
อืมอืม
รอมาตลอดเลยนะ ขอบคุณที่มาประเทศญี่ปุ่นนะคะ
โอ
แล้วก็มีแบบว่าโยกด้วยเนี่ยโยกไปนี
้ <laughs> โยก่
พร้อมบอกว่าป้ายอะไรอะแท่นไฟเออ
แทนไฟแล้วหนึ่ง
พร้อมเพรียงกันนะคุณผู้ชม
<laughs>
แน่นอนนะครับ ความฮอตครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้แฮชแท็กครับฟรีนเบคกี้นะครับ in Japan นะครับ ขึ้นเทรนด์ทวิต X อันดับที่หนึ่งนะครับ หลังจากจบงานนะ
อืม
และหลังจากจบงานเสร็จนะเขาบอกว่า and the gang นะครับเขามีการบอกว่าไปร้านกินเค้กเอ
อื ม
อออกมาเราก็อยากเห็นแบบว่ากินเค้กอร่อยอร่อยหรือเปล่านะ
เออ
เพราะบอกว่าพี่ฟรีนไปร้านเค้กคุณผู้ชมยังไงก็ติดตามภาพน่ารักนะครับ ที่ญี่ปุ่นกันได้บอกเลยว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีอวดมาให้แฟนคลับได้แบบว่าอมยิ้มกันนะ